เคยสงสัยไหมครับว่าเมลอนในซุปเปอร์ญี่ปุ่น ลูกละ ห้าร้อย เยนก็มี แต่ทำไมบางลูก ราคาพุ่งไปถึง หมื่น เยน หน้าตาก็คล้ายกัน แต่สิ่งที่ต่างกันคือ สตอรี่ที่เขาเขียนแปะไว้ครับ ถ้าขายแค่หวานกรอบ ราคาอาจจะไม่แพงครับ แต่ถ้าเขาขายสตอรี่ว่าเมลอนหนึ่งต้น เราตัดทิ้งให้เหลือแค่หนึ่งลูก เพื่อให้สารอาหารทั้งหมด พุ่งไปที่ลูกเดียว แถมต้องคอยเช็ด คอยนวดผิวทุกวัน พอเรารู้แบบนี้ปุ๊บ หนึ่งหมื่น เยนดูสมเหตุสมผลขึ้นมาทันที จริงไหมครับ ญี่ปุ่นใช้มุกนี้กับทุกเรื่องครับ อย่างบันไดศาลเจ้าธรรมดา ไม่มีใครสนใจหรอก แต่พอผูกสตอรี่ว่าเป็นฉากจบในอนิเมะ Your Name กลายเป็นที่เที่ยวระดับโลกทันที เขาไม่ได้ลงทุนสร้างตึกใหม่ แต่เขาเอาเรื่องราวไปแปะไว้ที่สถานที่เดิมครับ สรุปง่ายๆคือ ญี่ปุ่นเขารู้ครับว่า สินค้าใครน่ะก็ก๊อปได้ แต่ความใส่ใจและเรื่องราวมันก๊อปกันไม่ได้ เขาถึงทำให้เรายอมจ่ายแพง เพื่อซื้อความรู้สึกได้ตลอดไงครับ เพื่อนๆเคยยอมจ่ายแพง เพราะแพ้สตอรี่ของญี่ปุ่นชิ้นไหนกันบ้าง คอมเมนต์มาแชร์กันหน่อย แล้วอย่าลืมฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ